สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกเหตุการณ์เชียงรายทุกท่าน <coughs> วันนี้ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานแอดมินปลาทองก็ได้ พูดถึง สูตรยาที่ใช้ฆ่ามดที่แอดมินได้ลองทดสอบและทำดูนะครับ แล้วก็ประยุกต์นิดหน่อย ก็ได้ผลอย่างที่เห็น แล้วก็ทดสอบแล้วนะครับ ก็เห็นหลายคนเดือดร้อนนะครับ ก็เลยเอานะ ก็บอกสูตรกันเลยแล้วกัน ก่อนบอกสูตรนะครับ จะเห็นไหมเอ่ย นี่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 นะครับ นี่ ตัวนี้ที่เห็นนี่เขาเรียกเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแป้งที่ส่วนใหญ่คนเลี้ยงไม้ดอกเนี่ย หรือว่า เลี้ยงกล้วย นะครับ ปลูกกล้วยจะเห็นกันบ่อยๆ สำหรับตัวนี้เพี้ยแป้ง เพี้ยที่ไม่มีขนขาวๆนั่นนะครับ อันนี้โดนยาเข้าไป ครับ ตายสนิท แต่ว่า ในสูตรยาที่แอดมินปลาทอง ได้ลองทดสอบแล้วก็ปรุงขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ หลายคนก็อาจจะรู้แล้ว เหมือน เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็จะรู้แล้ว แต่ว่าก็มีการประยุกต์นิดหน่อย เพื่อให้ตัวยา มีความเป็นกรดเป็นด่างมากขึ้น นะครับ โอเค เรามาพูดถึง สิ่งที่หมักไว้ดีกว่า นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นพริกป่นนะครับ พริกป่นที่เราเอาใช้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ พริกป่นพริกแห้งนั่นนะครับ ในนี้ ก็ ในนี้จะใส่อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ กับพริกไทย พริกไทยป่นนั่นนะครับ <coughs> พริกไทยป่นที่เราซื้อตามตลาด ตัวนั้นจะใช้อยู่สองช้อนกาแฟ สองช้อนกาแฟนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ใส่รวมกัน แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งตากแดด ภาชนะที่ใส่แนะนำควรเป็นภาชนะใสนะครับ ทิ้งตากแดดไว้เลย ตากแดดให้สีมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ตากกี่วันก็ตากไปเถอะครับ แต่ว่าสำคัญคืออย่างน้อย <coughs> ต้องขออภัยนะครับ พอดีเสียงแห้งตอนเช้า อย่างน้อยนะครับ ก็คือต้องแช่ไว้ เอ้ย ต้องตากแดดไว้ประมาณหนึ่งวัน ถึงจะนำมาใช้ได้ ตัวนี้นะครับ เช่นกันครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันคือใบยาสูบครับ ใบยาสูบที่เราไปซื้อตามร้านขายของชำคือที่ห่อ สิบ บาท สิบห้า บาท อันนี้ของแอดมินใช้ สิบห้า บาทนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เนี่ยครับ เช่นเดียวกันกับพริกนะครับ ก็คือแช่ไว้อย่างน้อยหนึ่งวันเหมือนกัน สองตัวนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับ พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย สองช้อนกาแฟนะครับ แช่น้ำ ตากแดดอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ ยาสูบ ตากแดดอย่างน้อยหนึ่งวันเช่นกัน ภาชนะต้องเป็นภาชนะใสนะครับ ส่วนอีกอย่างที่เพิ่มมา ตัวนี้เป็นเหมือนพระเอกเลยก็คือ อ่า ด่างทับทิมครับ ด่างทับทิม ด่างทับทิมนะครับ นี่ ด่างทับทิม ก็ถือเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ด่างทับทิมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของพวกเชื้อรา พวกฆ่าเชื้อราเนี่ยครับ ได้ฆ่าเชื้อโรคในพืชได้นะครับ ต่อมา นี่เลย เบกกิ้งโซดา นะครับ จะซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย อืม เบกกิ้งโซดานะครับ ไม่ต้องสนใจยี่ห้อครับ จะซื้อยี่ห้ออะไรก็ซื้อนะครับ โอเค ก็คือตามสูตรก็จะมีตามที่เห็นนี่เลย นี่นะครับ โอเค เรามาดูดีกว่าว่าคือทำยังไงนะครับ เราก็นี่แหละครับ เนี่ยครับ เทลงไปเลย ภาชนะ ก็ประมาณหนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้ว เทไปรวมกันไว้ก่อนนะครับ หนึ่งแก้ว ยาสูบก็เช่นกันนะครับ หนึ่งแก้ว จริงๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะพวกนี้เติมน้ำได้อีก เพราะว่าผมใส่เข้มมาก เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เติมน้ำแล้วตากแดดต่อได้อีกนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ย มันใช้แค่นี้แล้วทิ้งเลยไหม ไม่นะครับ ตากแดดแล้วใช้ได้ต่อนะครับ จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย มันจะผสมน้ำได้ประมาณสามลิตรนะครับ แค่ไอสูตรตัวเนี้ย ที่ผมใส่ประมาณหนึ่งแก้วเนี่ยนะครับ จะได้ประมาณสามลิตร แต่ ผมต้องการ ความรวดเร็วนะครับ รวดเร็ว แล้วก็รุนแรง เพราะว่าเพี้ยแป้งเนี่ยค่อนข้างจะดื้อนะครับ ผมก็เลยใช้แบบนี้ แต่มดก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนะครับ ส่วน ด่างทับทิม ด่างทับทิมนะครับ ด่างทับทิมนี่ใช้นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้ ไม่ทราบพอจะพอเห็นไหม กล้องไม่โฟกัสนะครับ จะใช้นิดเดียวนะครับ แค่ประมาณ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยครับ ใช้แค่นี้นะครับ ใช้ไม่เยอะ ใช้นิดเดียว นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนเบกกิ้งโซดานะครับ ก็ ใช้ประมาณหนึ่ง เอ่อ ใช้ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนกาแฟนะครับ หนึ่งช้อนชา แต่ว่า แอดมินก็ใช้วิธีกะเอาเลยครับ นี่ ใช้กะเอาเลย แต่จริงๆแล้วก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ อย่างที่บอกครับ สูตรนี้ผสมน้ำปกติจะผสมอยู่ที่ราวๆสามลิตรนะครับ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำแล้วแต่สถานการณ์ว่าเรา จำเป็นต้องไปฉีดอะไรหรือ ศัตรูของพืชฉกาจแค่ไหนนะครับ แต่ถ้า ต้องการความโหดก็ นี่เลยครับ ตามนี้ คนให้เข้ากันนะครับ คน หนึ่งคนให้เข้ากัน สองคนให้เบกกิ้งโซดาละลายนะครับ รวมถึงด่างทับทิมด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้ไม่มี พากันไปตาย ตายหมู่ไม่มีนะครับ พากันไปตายยกลังไม่มีนะครับ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาว่าแอดมินทีหลัง เอ่อ ก็คือฆ่าได้เดี๋ยวนั้นตรงนั้นและแค่ตรงนั้นนะครับ โอเค นี่ นี่ครับ ภาชนะที่แอดมินใช้ก็น่าจะราวๆหนึ่งลิตรได้มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ระบุไว้ ก็ แอดมินก็จะใช้ตัวนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ มีอีกหนึ่ง ตัวตัว สำคัญคือ นี่ครับ น้ำแฟบ น้ำผงซักฟอกนั่นแหละครับ ก็คือ เอาผงซักฟอกใส่กันลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ ปล่อยทิ้งให้ตกตะกอน หรือจะเป็นน้ำที่เราไปซักผ้ามาก่อนแล้วก็ได้นะครับ น้ำเก่าน้ำทิ้ง เอาน้ำมาใช้ได้เหมือนกัน นี่ครับ ตักผสมลงไปเลยครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ โอเค เราได้กันแล้วนะครับ น้ำก็จะเป็น ตัวสูตรยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่มันยืดเยื้อไปหน่อย นะครับ เช้าเช้าแอดมินยังเบลออยู่ ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ คนให้เข้ากันไป เข้ากันไป หลังจากนั้นนะครับ แนะนำว่าให้กรองก่อนนะครับ กรอง กรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะครับ แต่ของแอดมินก็จะใช้ ใยแก้วที่ใช้สำหรับตู้ปลานะครับ กรองให้เศษตะกอนหายไปให้หมดนะครับ เศษตะกอนที่ อยู่ใน ไม่ว่าจะเป็นพริกหรือยาสูบออกไป นะครับ แล้วก็ค่อยนำไปบรรจุขวด โอเค <coughs> หวังว่า สมาชิก จะสามารถนำไปใช้ได้อ้อสำคัญนะครับ ควรระวังมากๆ คือ ควร ระวังไม่ให้โดนตานะครับ เพราะว่ามันเป็นพริกนะครับ พริกไม่พอมีผงซักฟอกนะครับ เดี๋ยวจะแสบตาเอา แล้วก็คนที่เป็นผิวแพ้ง่าย แนะนำให้พ่นอยู่เหนือลมนะครับ อย่าอยู่ใต้ลม เพราะว่าละอองที่เราพ่นออกไปอ่ะ บางทีมันอาจจะปลิวเข้าหาตัวได้นะครับ จะทำให้เกิดอาการแสบร้อน นะครับ ด้วยความหวังดีจากแอดมินปลาทอง และขอบคุณมากสำหรับคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ